เราจะมาแข่งกินกันนะครับ ตอนนี้เรามี 5 คนนะครับ อยู่ทีมเดียวกันสีแดง เลือกด่านซูชิดีกว่า โอ้อัปเดตใหม่นะครับ มีหลายด่านมากๆเลย มีฟาร์มด้วย มีด่านลูกอม ด่านพิซซ่านะครับมาอ๋อ นี่เสีย Robux นี่ ด่านซูชินะครับ แต่กดไปแล้วโอเค มาเร็วพวกเรา เดี๋ยวนะ ต้องหยิบตะกร้าก่อน ลืมหยิบฟืบไปแล้วตะกร้าของพวกเรา ช็อปตามสีนะครับ เดี๋ยวสีแดงสีแดง นี่สีแดงเรียบร้อย สีแดงอันนี้อ่ะเก็บซอสมะเขือเทศ อันนี้เก็บให้หมดแครอทสีแดงฟืบฟืบเก็บข้าวนะครับ สีแดงปลาเขาสีแดงนะครับ ตรงนี้ปลาซาชิมิโอ้ อันนี้นมสีแดง น้ำก็สีแดง นมสีแดงนะครับ ตอนนี้ถาดเยอะมากๆซูชิของเรามา นี่น้ำอัดลมก็สีแดงข้างบน ช็อปให้หมดเลยตรงนี้ยังมีอยู่นะครับซูชิปึ๊บน้ำตรงนี้ยังมีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มีไหมตรงนี้ยังมีนะครับแกรดี้ฉันมาแล้วนี่ครับร้านซูชินะครับโอ้โหแกรดี้ใครจะทำซูชิเนี่ย เร็วจะตัดแต่ไปโดฉันจะกินปึ๊บอ่ะวางก่อนเร็ววางโอ้ทำไมวางเร็วจังเลยอ่ะอ๋อนี่ต้องวางตรงนี้นะครับ <laughs> โอ้แล้วก็มาทำตรงนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็เสิร์ฟให้แกนี่นะครับช่วยกินกรอบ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 ว้าวโอ้เสียงกินเสียงดังมากนะครับเฟิร์ฟทำอาหารเร็วโอ้สีเขียวนำนะครับตอนนี้แกดี้โอ้โหมาแล้วเสิร์ฟเร็วพวกเราช่วยกันทำอาหารโอ้ทำอาหารนี่เป็นไงอร่อยไหมแกดี้ แงอร่อยมากเลยดูมีซูชิใส่ลุงด้วย โอ้แกดี้ดินักกินในตำนานนะครับวืบปั้นซูชิโอ้โหปั้นกันใหญ่เลยดูนี่ครับพอคนเยอะนะครับช่วยได้มากเลย42แล้ว43แล้วขอไปดูสีเขียวหน่อยเราต้องไปกวนสมาธินะครับสีเขียวดีแหละดู <laughs> นี่ครับเรากวนสมาธินะครับโดยการมานั่งตรงนี้นะครับนี่ครับปั่นป่วนนะครับปั่นป่วนนี้ของกินมั่งสินาย สีชมพูโอ้โหสีชมพูก็สูงมากเลยแต่ว่าเรา96แล้วสบายมากเพราะว่าแกรนนี่เป็นนักกินจุมาก่อนอะช่วยแกรนนี่กินเนี่ยฟึบฟึบโอ้ยไม่เสียงดังครับเราไม่กินแล้วก็ได้นี่ครับทำอาหารก่อนนะครับ เย้สีแดงเป็นฝ่ายชนะ โอ้ดูนี่ครับพอชนะก็จะมีท่าเต้นต่างๆนะครับอยู่ข้างล่าง <laughs> โอ้โห แล้วทำไมตะกร้าทองเราตายอ่ะเดี๋ยวอยู่ๆก็โทรเกมซะงั้นแย่แล้ว เงจะตัดแต่บิโดทำอะไรเนี่ยตะกร้าของแกเนี่ยเป็นอะไร โอ้เดี๋ยวอ่ะเรามาดูแกรนนี่กันนะครับว่าแกรนนี่จะชนะไหมนะครับมีแค่2คนนะครับกับครูบอดี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราหยิบตะกร้าทองแล้วก็ตกลงไปเฉยเลยคนนี้โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูคนต่อไปคนนี้ก็ทีมเดียวกันอันนี้เก็บสีเหลืองนี่ก็กำลังช่วยกันเก็บอยู่นะครับโอ้ยใครเนี่ยโอ้สูงมากๆไหนขอไปดูคุณยายแกรนี่คุณยายก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยครูบอดี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่เป็นสีนู้นได้เยอะมากๆนี่ไงโอ้โห ทำไมเก็บเร็วจังไปฉายที่แกรนี่ก่อนนะครับแกรนี่บอก
เนี่ยเจ้าต่อ Torpedo ไม่มาช่วยเลยแงฉันต้องรีบวิ่งแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้แกรนี่ไปทางที่สีดำแล้วนะครับโอ้ยวางกันใหญ่เลยตอนนี้ไม่มีใครยอมใครนะครับสีน้ำเงินก็นั่งกินอยู่แล้วขอดูคนอื่นหน่อยโอ้โหอันนี้3คนนะครับนี่ก็3นี่มี2เหรออ๋ออีกคนนึงเก็บอยู่นะครับแสดงว่าทีมเราสีดำมีแบบว่ามีแค่2คนแต่ว่าคนที่สีน้ำเงินมีคนเดียวหรือเปล่าแต่กินไป24แล้วสีม่วงใครอ่ะ46โอ้โหเร็วมากๆเลยสีม่วงไวมากนะครับ49แล้วแต่มีเวลา13วินะครับโอ้ไม่น่าจะทันนะครับ
แง่ฉันกินไม่ทันแน่เลย8วิแงบแงบแงบ
ยัดเร็วแกนี่3วิเท่านั้นดูซิจะทันไหม ไม่ทันนะครับผู้ชนะคือสีม่วงโอ้โหเป็นเพราะตะกร้าสีทองแท้ๆเลย
เจ้าต่อ Torpedo ไม่ช่วยเลย
แกนี่เอาสีอะไรดีอ่ะสีส้มละกันโอเค3คนนะครับทีนี้เราต้องเลือกตะกร้าดีๆเลย
เราได้ด่านฟาร์มแล้ว
โอ้เดี๋ยวเป็นตะกร้าอย่างนี้เหรอเนี่ย
หยิบตะกร้าแล้วเจ้าต่อ Torpedo
ได้เลย โอ้โหได้เวลาช้อปปิ้งแล้ว เก็บแล้วปึ๊บเดี๋ยวนะเราสีอะไรสีเหลืองเหรอสีเหลืองอยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่อันนี้หรือเปล่าเก็บไม่ได้เลยโอ้นี่ไง เก็บได้แล้วโอเคนี่คืออะไรอ่ะเก็บให้หมดปึ๊บ รู้สึกว่าจะไม่ใช่สีเหลืองอันนี้นะครับ แล้วตรงนี้เก็บนี่ อ่ะเก็บให้หมดนะครับชึบ ของเราเป็นสีส้ม นี่แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่อันนี้อ่ะยังได้อยู่นี่ต้นไม้ ไก่ไข่นี่เก็บไข่ฟืบฟืบเรียบร้อยเก็บไก่ไม่ได้ปะไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้โห ตรงนี้ฟืบโอ้ยังเก็บได้อยู่โอเค หมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้หายากเหมือนกันนะเนี่ยฝั่งนี้เราอยู่ไหนตรงนี้เหรอโอเคเราเอามาต้มก่อนเหรอหรือว่าวางก่อน อ๋อวางตรงโต๊ะก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำอาหารตรงนี้นะครับคลุกไว้ฟืบแล้วใครกินเนี่ยไม่มีคนทำอ๋อนี่ไงวางแล้วแกนี่ไปกินเร็วนะครับแกนี่ก็กินนะครับฟืบเราทำอาหารก่อนทำอาหารให้แกนี่นะครับอุ้ยสีเหลือง29แล้วไวมากๆฟืบ
เร็วๆพวกเรา
กองนี้น่าจะไหวอยู่61นี่ช่วยกันทำช่วยกันทำแบบด่วนดี ดีช่วยแกนนี่กินไหม ออบทำไม่ทันแล้วเฟิบเฟิบนี่ช่วยแกนนี่ก่อนเร็วคุณบอดี้เราต้องรีบทำอาหารนะเฮ้ยเราจะนำแล้วเย่ช่วยกินช่วยกินเย่56แล้ว58โอเค รีบทำก่อนมีเวลา20วิเท่านั้นฟึบ64แล้วโอ้มีคนมาเชียร์กันเติมเลยฟึบแต่อาหารเราจะหมดแล้วเราต้องลุ้นนะครับว่าจะชนะไหม78 81หมดแล้วอาหารฟึบหยิบตะกร้าก่อน เอาชนะแล้วโอ้โห ดู
เง่พวกเราชนะแล้วดูท่าเต้นของฉันสักการ
โอ้โห โหจริงๆเลยพวกเรา อันนี้ด่านพิซซ่าไปแล้วแกรดี้
แง่รอฉันด้วย
เดี๋ยวมีมอไซค์ด้วยเหรอ
นี่ขี่มอไซค์สิรออะไร ล่ะ
Oh my God!
เอาเหรอเอาแล้วมอไซค์ไปไหนอะอ๋อนี่ไงเพิ่งรู้นะเนี่ยขับมอไซค์ได้ไปแล้วฉันคือพนักงานส่งพิซซ่า โอ้โห นี่ถ้าเดินไปนี่กว่าจะถึงนะครับเราก็จอดมาแล้วสีดำสีดำสีดำเก็บก่อนด่วนเลยพิซซ่า ส่งด่วนนะครับนี่พาสต้า ฟืบฟืบไอติมสีดำไอติมสีดำไส้กรอกไส้กรอกเก็บก่อนเก็บให้หมดในตู้โอ้ยนี่เยอะมากสีดำ เก็บแก้วน้ำแก้วน้ำนี่ ตรงนี้ซอสมีซอสสีดำนะครับฟืบเก็บให้หมดเหมาร้าน นี่อะไรอ่ะกุ้งสีดำก็มาโอ้โหในตู้เย็นนี่เต็มเลยนะครับเก็บวัตถุดิบนะครับ พวกผักมีสีดำ ตรงนี้เบคอนปึ๊บเก็บให้หมดโอเคขับมอไซค์กลับเร็วพวกเราไปแล้วขอแว้นแล้ว
ฉันไปแล้ว
โอ้โหแกนี่แว้นไปเร็วมาก หล่อด้วยโอเคถึงแล้วอ่ะวางอาหารก่อน วางให้หมด ว้าวทำอาหารแล้วแกดี้เจอนี่ช่วยกันทำอาหารนะครับตอนนี้มีคนนำ17นะครับสีชมพูนำแล้ว ตอนนี้ครูบอดี้ไปช่วยกินอยู่นะครับแต่ว่าเราก็ทำอาหารไม่ทันฟืบฟืบ24แล้วเราแซงแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหพวกเราทีมเวิร์กสุดๆไปเลยตอนนี้ครูบอดี้กินเร็วมากไม่รู้ว่าหิวมาจากไหนนะครับดูแกรดี้กับต่อตอร์ปิโดช่วยกันทำนะครับขมักเขม้นมาก5-6แล้ว สีเหลืองเย้ สีดำชนะนะครับนั่นก็คือทีมต่อตอร์ปิโดนั่นเองเย้เย้เย้ นี่คือด่านลูกอมเย้ เก็บตะกร้าแล้วก็ไปเลย เราคือสีแดง นี่ขนมคัพเค้กสีแดงเฟิร์ฟจับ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 เก็บให้หมดเลยนะครับ สีแดงยังมีอยู่อ้าวโอ้ใครคิดถึงขนมแนวนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ลูกอมรูปดาวโอ้ยสีเขียวไป7แล้วทำไมเขาเร็วจังเลยอ่ะแสดงว่าเขาไปรีบกินแน่เลย เราเก็บให้หมดนะครับ มีเวลาตั้ง2 นาทีนะแกรดี้ฉันมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เก็บก่อนอันนี้เปิดเรียบร้อย ไปหาแกนี่ก่อนนะครับ ฉันมาช่วยทำอาหารแล้ว วาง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 เปิบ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 นี่ไปแล้ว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 แกนี่ทำอาหารแล้วชึบเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บครูบอดีเป็นคนกินนะครับ ตอนนี้ทำอาหารทำอาหารทำอาหารปึ๊บปึ๊บทันไหมโอ้ลังท้ายมาก40 วินะครับไม่รู้จะทันหรือเปล่า รีบทำอาหารก่อนอย่างรวดเร็ว พวกเรา นี่ปั้นปั้นปั้นนี่มันไม่ใช่ซูชินี่นะ
เร็วๆจะต่อ TORPEDO เราจะไม่ทันแล้ว30 วิสุดท้าย
น่าจะทันนะแกรดี้จะแซง40 ให้ดู เดี๋ยวดูนะเร่งแบบ speed เลย 40 แล้ว โอ้สีชมพู 50 นะครับ 45 47 แล้ว 49 แกรดี้ช่วยกินเร็ว มาแล้วนะครับ 56 แล้ว โอ้โห 60 เป็นไงล่ะ ดู นี่ แกนี่กับครูบอดีช่วยกิน เย้สีแดงเป็นฝ่ายชนะนะครับ โอ้โห นี่ครับ ก็เป็นเกมที่กินตามสีนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วไป